สมมุติไปรักษาน่ะ
อ๋อไปรักษา
ไม่ให้ป้าพาใครไปสุ่มสี่สุ่มห้า ไม่ให้นั่งรถไปกับเขา กลัวเหมือนแบบว่าเขาจะลบคนน่ะ แล้วเขาจะเข้ามาหาเราอะไรเงี้ย
อุ๊ยอ๋อเห็นเราไปกับเขาเราก็เกี่ยวข้องกับเขาด้วยอย่างงี้เหรอ
ใช่ วันนั้นป้าพาเขาไปเนาะ เขาว่าลำบากมาก เหมือนแบบว่าเขาเหมือนแบบเขาไม่มีเงิน แล้วเหมือนแบบว่าทางออกหาใครเข้าใจไม่ได้เลย
อืมๆ
เขาไม่เข้าใจ ป้าก็เลยว่า อ้าว เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำมนต์ไป ถ้าแกเชื่อฉันแกก็ไปกับฉัน
อา
ไม่เชื่อก็แล้วไป
อา
เขาก็เลยเอาไปไปขโมยขโมยทางบ้านไป แต่แฟนเขาน่ะไปด้วย แต่เขาขโมยพี่น้องไปเหมือนกับว่าเขากลัวจะว่างมงาย
ครับ อืม
ไปเราก็พาไปอาบน้ำมนต์เนาะ แล้วเขาก็ไปขอเลขปู่ เอาขอจะไปอยากได้แล้วก็ขอว่ะ ก็ไปขอเลขปู่ ปรากฏว่ากลับมาเย็นนั้นเขาถูกลาว เขาดีใจเกือบตาย 5 ปีไม่เคยถูกหวยสักบาทเลย หลวงพ่อท่านก็เล่าว่ามันเป็นมิติที่เหมือนแบบว่าท่านเหมือนฝันนะแล้วไปคุยกับหลวงพ่อคูณเนาะหลวงพ่อคูณบอกว่าอยากให้มาอยู่โคราชอยากให้มาช่วยในโคราช คราวนี้เราน่ะเราก็ไม่รู้เนาะประวัติตรงนี้แต่หลวงพ่อน่ะเล่าว่าไปเจอหลวงพ่อคูณอยากให้มาอยู่แถวนี้
อืม อา อา
ท่านก็ไปหาวัดหาที่แถวแถวหลวงวัดหลวงพ่อคูณนะ
อา
ท่านก็เลยไม่อยากได้เหมือนแบบว่าว่าในหน้าพูดไม่เพราะท่านก็เลยหาในหน้าที่จะมาอยู่แถวนี้หลวงพ่อลึกก็ลึกไกลก็ไกลจะมาอยู่อะไรแถวนี้ทำไม
<chuckles> อ๋อหมายถึงว่าคุยกับหลวงพ่อคูณแล้ว
ทำไม คุยกับหลวงพ่อคูณฝันแล้วฝันว่าคุยกับหลวงพ่อคูณแล้ว
อาๆ อา
หลวงพ่อคูณก็เลยบอกว่าเหมือนมีนิมิตว่าอยากให้มาแกฝันแกฝันเหมือนก็ไปเฝ้ารอซิปด้วยกันแต่หลวงพ่อคูณนะ
มาช่วย อาๆ
ท่านก็เลยฝากว่าให้หลวงพ่อเนี่ยกลับมาอยู่แถวนี้ หลวงพ่อก็ไม่รู้ว่าที่แถวนี้มันคืออะไรป้าเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไปถามชาวบ้านเขาบอกว่าเมื่อก่อนเป็นทุ่งนาที่หลวงพ่อคูณมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ที่ว่าสมัยก่อนน่ะ
อืม ที่ดินตรงที่หลวงพ่อกรอยู่เนี่ยนะ
หลวงพ่ออยู่ ชาวบ้านน่ะ
พระเจ้าช่วย <chuckles>
จะไปกินก๋วยเตี๋ยวป้าน่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาก็ถามบอกว่าแล้วป้าบอกว่าแล้วที่แถวนี้มันเป็นไง
อา เออ
ที่แถวนี้น่ะมันเป็นไร่นาหลวงพ่อคูณสมัยก่อนก่อนที่หลวงพ่อคูณจะย้ายไปอยู่
วัดบ้านไร่
เนี่ยที่วัดปัจจุบัน เมื่อก่อนน่ะเป็นที่ไร่ที่นาพ่อแม่หลวงพ่อคูณนี่แหละเป็นที่นาแกว่างี้
อ๋อ อุ๊ย อ๋อที่นาแก
หลวงพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ้าวมันเป็นอย่างนั้นจริงนี่อะไรอย่างเงี้ยชาวบ้านมาเล่า
อา อืมๆอ๋อ
เรื่องของชาวบ้านมาเล่า
ที่มาที่ไป โอ้โฮสุดยอด
ป้าก็เลยอ้าวจริงๆเนี่ย
นี่ก็สงสัยมาตลอดทำไมต้องมาตรงนี้เนาะ
<chuckles> เออทำไมตรงนี้ต้องมันลึกอยู่นะ
มันเป็นนิมิตของท่านน่ะ
เออ
ไม่รู้ว่า
แสดงว่าตามตั้งแต่เขาที่กาญเลยไหม
มาได้ไง
นิมิตที่นั่นเลย
ใช่แล้วท่านก็เหมือนด้นเดามานะ
อา
เหมือนเขาชี้ให้มาอยู่ตรงนี้เนาะเหมือนเขาชี้มาแล้วอ่ะ
อา อืม
ท่านก็เลยมาพอใจที่ตรงเนี้ย
อืม
ถามว่าเราเข้าไปยากนะควรจะเข้าไปโอ้โหเมื่อคืนนี้เกือบอ้วกลูกชายขับรถ
<chuckles> แล้วตอนหลวงพ่อเข้าไปตอนแรกมันถนนมันไม่เป็นแบบเนี้ยแล้วขับรถอะไรเข้าไปหรือว่าเดินธุดงค์เข้าไป ตอนนั้นอะที่เท่าที่รู้นะ
เออ ท่านมากับลูกศิษย์ ลูกศิษย์มาเต็มคันรถเลย2 คัน
สองคัน
เออแล้วก็มา มีนายหน้าพามาก็ที่ท่านเล่าว่ามาถึงกันนี่ที่พี่เจเล่าน่ะว่ามาก็พอมาถึงที่ตรงนี้ก็ไฟฟ้าก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีที่พากันมาอยู่มืดๆนั่นน่ะ
อ๋อเข้าไปดู อา อืมๆ
อืมที่เริ่มมาดูวัดกันแรกมาอยู่วัดที่พี่เจเล่าแหละนี่แหละพี่เจนี่แกเป็นมาตั้งแต่เริ่มต้นกับหลวงพ่อใช่ไหม
อา ครับ อืม
ตั้งแต่ก่อนที่พวกป้าจะไปตามหาแกเจอ
อืม อืม
อืม
เราก็เหมือนกับเป็นคนพื้นที่แหละ
เออเราคน
ครับ
เจไหน
พื้นที่
เจ
พี่เจ
เจติเซนเหรอ
ไม่
พี่เจ
ไม่รู้จัก
ไม่พี่เจที่ ผมยิกยิกขาวๆอ่ะเป็นเหมือนโยมอุปถากหลวงพ่อ
เจ ผู้ชายเหรอ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
โอ้ส่วนใหญ่หลวงพ่อเป็นผู้หญิง
ขาวๆน่ะขาวๆ
จะมีอายุเขาน่ะ มีอายุเขาเลย
เหมือนแบบว่าเขาเรียกอะไรล่ะที่แบบเหมือนแบบว่าหลวงพ่อจะ อยากได้อะไรอ่ะ
อ๋อ
คือต้องประสานงานอืม
คนสนิท เหมือนผู้จัดการส่วนตัวว่างั้น
เหมือนผู้ช่วยน่ะ
อืม ผู้ช่วย
เหมือนแฟนแกช่วยกันน่ะเหมือนแฟนพี่เจแกเหมือนเขาคนมีฐานะน่ะเนาะลูกศิษย์ที่ตามมานะมีแต่มีเงินทั้งนั้นเลยนะที่มาช่วยน่ะ
คุ้นๆว่ะ
เห็นสพนนทไทยไหมล่ะ
อืมๆ
ลูกพี่มาคนเดียวลูกน้องแทบตายไหม2 วันลูกน้องเกลื่อนเลย
น้องเกลื่อนเลย
เออมันเป็นอย่างนั้นนะเด็
แล้วคนที่มาหาหลวงพ่อไม่ใช่ว่ามีกระจอกงอกง่อยนะมีแต่แบบ
หลวงพ่อรู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีคนมาช่วยแน่นอน
เออ ใช่ใช่
นั่นเลย
ท่านก็เลยลงทุนทำเลย
เออวันก่อนนี่เสียงว่าไปโปรดโยมไปโปรดโยมนะเนาะแล้วทีนี้ก็เหมือนแบบพอไปเจอบ้านเขาอะไรเขา
อืม
ยื่นเงินซองกลับคืนให้หมดไม่เอานะไม่เอาที่ว่าเขานิมนต์ไปนะ
อ้าวทำไมอะ
เขายื่นเงินซองที่เขานิมนต์ไปท่านไม่เอาท่านสงสารไง
ไม่คืน
คือเป็นตาสีตาสาที่ลำบากอยู่แล้วแต่ต้องหาเงินมา
อ๋อ อยากช่วย เพื่อนิมนต์อีกอ๋อ
ถวายหลวงพ่อเพื่อนิมนต์หลวงพ่อ เขาก็เลยคืนเงิน
เออๆๆ
หลวงพ่อก็เลยคืนให้เขาหมดเลย
มีบางงานไปกับเขาบ้างไหมนั่งรถตู้ไปกับเขาไหม
เออไม่กล้าไป
อ้าวทำไมอะ
หลวงพ่อชวนไปกลัวผี
อ้าวคนเห็นผีอยู่ใกล้ๆอะก็
เอ้ามีแต่เคสหนักๆเนาะ
กระโดดออกกระโดดออกทำไมอะ
ก็ย้อนคนเห็นผีเด้
แต่ที่
กระโดดออกชนหงายท้องยังไม่คิงอ่ะไม่คิงหงายท้องเลยนะ
อืม แม่
เขียว
เห็นไหมเห็นเห็นได้เห็นไหม
คิงเขียวหมดเลย
แกเปิดให้ดูอยู่เมื่อกี้เห็นแม่คิงเราที่ไป
เออ
เออ
หมู่บ้านอะไรหมู่บ้านผีปอบอะไรน่ะน่ากลัวมาก
เออแกบอกว่าปอบถีบแม่ว่ะปอบที่ไหนว่ะปอบที่บ้านแกว่าบ้านหนองกระโดนว่ะแกว่าบ้านไอ้ใหม่ว่ะ
บ้านหนองกระโดน
เออแกบอกว่าโดนปอบถีบ
อยากเห็นว่าเป็นยังไงอะ ไอ้ผีมัน
ก็อยากเห็นไปกับหลวงพ่อถั่ว
ไม่ใช่ผีมันจะมีแรงได้ยังไง
เขาก็มีแรงเดี๋ยวมันเข้าคนแล้วเนาะมันก็มีแรงถีบได้ดิเนาะ
ไปถามมนุษย์ไงถามมนุษย์อะมี
เออแต่เรามองไม่เห็นเนี่ยนะ
เออ
ต้องไปหาหมอปลาได้ไงหมอปลารู้ได้ไง
เออ
นี่ไง
อืม
<laughs>
<chuckles> ก็มันเข้าคนอย่างงี้คนก็ถีบอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เออต้องไปเจอเคสที่แบบว่า แบบ ตัวต่อตัวเนาะพูดด่าอย่างเงี้ยแล้วแม่คิงน่ะไปทวงเขาเป๊ะเป๊ะเป๊ะเนาะ
อืม เขาก็สายฟาดซะด้วย
เออ แม่คิงน่ะทวงเขาเป๊ะเป๊ะเลย
อืม <chuckles> เต็มที่เลย
เนี่ยคนบ้านนี่น่ะ ให้เขาไปไม่รู้ว่าแม่คิงอะจะสั่งห้ามป้าว่าอย่าพาใครไปสุ่มสี่สุ่มห้า
พาพาอ๋อพาขึ้นรถตู้ไปด้วยเหรอ
ไม่หมายถึงว่า
พาไปรักษา
สมมุติไปรักษาน่ะไม่ให้ป้าพาใครไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ให้นั่งรถไปกับเขากลัวเหมือนแบบว่าเขาจะรบคนน่ะแล้วเขาจะเข้ามาหาเราอะไรเงี้ย
อ๋อไปรักษา อุ้ยอ๋อเห็นเราไปกับเขาแล้วก็เกี่ยวข้องกับเขาด้วยอย่างนี้เหรอ
ใช่
เหมือนพาเขาไปทำไง
อ๋อ
เหมือนพาเขาไป
อ๋อ
เป็นอย่างนั้น
อ๋อเข้าใจแล้ว
เออ แล้วเวลาที่หลวงพ่อเอาของออกอะหลวงพ่อก็จะให้เราหลีกหนีเลยนะท่านไม่ได้ให้นั่งกลางประตูนะ ท่านจะบอกหนีกูจะไล่ของออกอย่ามาอยู่กลางประตูไม่ให้อยู่
อ๋อ
อืม
ที่บอกว่าไปแต่ละบ้านญาติโยมมาสมมติว่าไป10ที่ก็รวบรวมมาแล้วก็มาปล่อยทีเดียวอย่างนี้เหรอ
อืม เออถามว่าปล่อยทีเดียวไหมหลวงพ่อเหมือนแบบว่าถ้าอันไหนมันดุไล่น่ะหลวงพ่อมันจะตามมาหลวงพ่อก็มาปราบมันกับบ้านใช่ไหมแต่ถ้าดูที่ท่านทำนะบางอันท่านก็เหมือนแบบว่า ถีบมันลงธรณีไปเลยอะไรเงี้ยเนาะแกพูดแต่แม่คิงอะ
อืม
เออแม่คิงจะเป็นสายจัดการให้
ใครจัดการให้
อืม
ลูกมือ
เออแม่คิงจะเป็นลูกมือ
พูดง่ายๆเหมือนพ่อครัวกับกุ๊กกันแหละ
ใช่
กุ๊กก็สั่งไอ้ทีนึงก็ทำกับข้าวทีนึงอะไรอย่างงี้
เออ เอามันลงธรณีเลยเอาไฟโลกันมาเผามันเลยอะไรเงี้ยเออ
อืม อ่า เออเนี่ยจะพูดอย่างเงี้ย
เออ
เราก็มอง
ป้าก็มองนั่ง
เราก็คิดดูเหมือนมันตลกนะแต่บางครั้งมันไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่าไง
มอง เออ หลวงพ่อก็บอกว่าจะไปไหมเออไม่ไปเจ้าค่ะ
อ๋อไม่ไป
เออยังไม่อยากเห็นยังไม่อยากสัมผัสอะไรทั้งสิ้น
<laughs>
<chuckles> หลวงพ่อถามไปไหมไม่ไปเจ้าค่ะเราภาระเยอะด้วยเราจะไปกับเขาก็ไปยาก
<chuckles> อืม
อืมใช่
อืม แต่ถ้าเวลาเรามีโอกาสไปนะเราก็เข้าไปช่วยเขาเวลาเรียกคิวเรียกอะไรอย่างเงี้ยไปช่วยเขาทำนู่นนี่นั่นแต่ก่อนถ้าไม่มีคนไปหาหลวงพ่อเนาะ
อ่าไม่มี
หลวงพ่อก็จะใช้ถูวัดถูอะไรไปแล้วก็ช่วยท่านได้ทำไป
กวาดพื้นกวาดใบไม้
เดี๋ยวนี้มีลูกศิษย์แล้วเดี๋ยวนี้
อา
นั่นเห็นไหมล่ะ
ศิษย์วัด
เออลูกศิษย์เยอะเออเดี๋ยวนี้เยอะแล้ว
เยอะแล้ว เยอะ
เมื่อก่อนเราไม่มีใครไปเราไปเงี้ยอืม
อืมนี่คนช่วย
เออช่วยได้ หลวงพ่อก็จะเอาทำไปถูตรงนั้นตรงนี้ไป
แต่เชื่อนะถ้าที่ไหนตรงไหนที่ดีที่สุดอ่ะคนก็จะไปออก
เออปากต่อปาก
พออเสร็จเราจะเข้าไปเนี่ยคราวนี้มันจะดีดเราออกแล้ว
เออ
จริงๆเรื่องจริงนะเรื่องจริง
ปากต่อปากเออ
<laughs>
พระดีๆเป็นอย่างนี้เลยนะ
ปากต่อปากเนาะ นั่นดิ
นั่นแหละเจ้านี่บอกว่าหลวงพ่อมาถ้าดังอย่างหลวงพ่อศิลาให้เขาใกล้ผมเด้อวะ
อืม โหอ๋อ
หลวงพ่อก็หัวเราะ
<chuckles>
<laughs> อืม
เออหลวงพ่อบอกเออกูจะให้มึงไปอยู่นู้นแหละว่าคิวว่ะ เราเบรกท่านไว้ก่อนไงท่านก็เลยไม่นั่นกับเรานะเหมือนก็บอกว่าเราไปยังไงท่านก็เหมือนแบบจะดูเหมือนว่าเราเป็นลูกศิษย์ที่มาก่อนตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนที่ท่านพูดเห็นไหมล่ะลูกศิษย์ที่มาก่อนมาแรกๆตอนลำบากท่านจะจำได้ท่านบอกท่านจำได้
อืม อืมจำได้
ไม่จำได้ยังไงเนาะไปตลอดเนาะเราก็ไม่ได้ว่าที่จะไม่ไป แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างกับพวกแม่คิงเราสนิท คือสนิทกับคนเก่าๆอ่ะ
เราไปหากันอยู่แล้ว
เออไปหากันอยู่แล้วติดต่อตอนเย็นก็โทรถามหวยกันอะไร
<chuckles> เออเขาจะ แม่เขาก็จะลากเข้าหวยอย่างเดียวเลยตัวเลขอย่างเดียวเลย
เออ เขามีหวยเขาได้ของเขาทุกวันนะ
ให้ดูตัวเลข
เออเขาได้
บางทีเขาก็ลงไว้เหมือนกันบางทีแบบเขาก็ลงแบบตอนเย็นเขาแทงไว้เขาก็กลางคืนเงินก็ต๊อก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 เข้าก็นะ
<laughs>
แม่ไม่เชื่อหนูไม่เชื่
อืม
<laughs>
อ
มันพูดยากอะนะมันเออมัน
ไม่เคยถูกไง
เคยถูกไหม
เออไม่เคยในชีวิตไม่เคยถูกหวย
อ้าว วันนั้น
ไก่บูมนะบอกว่า
จะบอกว่า
หนูไม่มีตังค์เลยวะ หลวงพ่อขอเงินทำบุญสัก40,000มันก็ซื้อวันนั้นก็ได้วันนั้น40,000
40,000เลยเหรอ
ใช่
ไอ้บูมอะ ไปขอปู่
อะไรเนี่ย
บอกว่าหลวงพ่อจะทำอะไรไม่รู้จะสร้างอะไรไม่รู้บูมบอกว่าจะช่วยหลวงพ่อเออ
อยากช่วย
เอออยากช่วยหลวงพ่อแต่ไม่มี
นั่นเลย
ก็เลย
เงิน
เออ
บูมก็ได้30,000 40,000ของมันอะ
อะไรเนี่ย
เออ วันนั้นป้าพาเขาไปเนาะเขาว่าลำบากมากเหมือนแบบว่าเขาเหมือนแบบเขาไม่มีเงินแล้วเหมือนแบบว่าทางออกหาใครเข้าใจไม่ได้เลย
อืมอืม
เขาไม่เข้าใจป้าก็เลยว่าอ้าวเดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำมนต์ไปถ้าแกเชื่อฉันแกก็ไปกับฉัน
อา
ไม่เชื่อก็แล้วไป
อา
เขาก็เลยเอาไปไปขโมยขโมยทางบ้านไปแต่แฟนเขาน่ะไปด้วยแต่เขาขโมยพี่น้องไปเหมือนกับว่าเขากลัวจะว่างมงาย
ครับ อืม
ไปเราก็พาไปอาบน้ำมนต์เนาะแล้วเขาก็ไปขอเลขปู่เอาขอจะไปอยากได้แล้วก็ขอว่ะก็ไปขอเลขปู่ปรากฏว่ากลับมาเย็นนั้นเขาถูกลาวเขาดีใจเกือบตาย5 ปีไม่เคยถูกหวยสักบาทเลย
เอาแล้ว
เออเขามาถูกหวยลาวก็ดีใจจนแบบถูกเบอร์10 บาทน่ะ
ไม่ชวนไปเอาเหรียญก็ไม่ได้ไป
อา ถูกเบอร์หวย10
อืม
บาทน่ะ
เลยเล็งคนมาเล็ก
เขาดีใจแบบว่า แต่เขาเกิดมาเขาไม่เคยถูกหวยแล้วเขามันหาทางออกไม่ได้บางทีคนเราเนาะเหมือนหลวงพ่อบอกว่าถ้าเกิดที่พึ่งทางใจฉันเป็นให้ได้ท่านพูดนั่นแหละ
เป็นให้ได้
เออเป็นให้ได้ถ้ามาหาฉันแล้วต้องมีกำลังใจท่านพูดท่าน
คือพูดง่ายๆที่เราท้อเราไม่มีอะไรคิดว่าแย่อะ
เออ
มาหาหลวงพ่อกลับไปก็จะดีขึ้นอะไรอย่างงี้อืม
เออ เออเขาก็ดีขึ้น เขาก็บอกเขาดี
อืม
นั่นแหละเขาก็ถามว่าดีหลายคนนะเขาก็บอกต่อๆกันเนาะ ป้าเคยพาลูกหลานไปเนาะเขาบอกแบบเขาเป็นช่างเล็กดัดนี่อะแล้วเขาไม่มีงานเหมือนช่วงระยะหนึ่งที่งานเขาห่างอะ
ครับ
เออป้าก็เลยพาเขาไปดูเนาะ พอเขาไปหาหลวงพ่อปุ๊บ งานเขาเข้าอะเข้ามือจนไม่มีเวลาไปหาหลวงพ่อสักทีเลยเดี๋ยวเนี้ย
ทุกวันนี้ยังไม่ได้ไปหาเลย
เออ
ว่าจะไปหาก็ยังไม่ได้ไป
ก็คือยุ่งจนไม่ได้ไปเลย
เอองานมีตลอดอะ
อ๋อ
เขาบอกเขามีงานตลอดท้าววิรูปักษา
อาคนนี้ได้ปรึกษา
เออ
พอจำได้ไหม
ลืมแล้วว่ะ
ไหว <laughs> อะไร
ก็ ต้องถามแม่คิงไงแม่คิงอะเออมาขออยู่กับแม่คิง
อ้าวเหรอ อ๋อที่บอกขายกับข้าวขายข้าวแกงเนี่ยนะ
เออท้าววิรูปักษา เออก็แม่คิงนี่แหละ
อ๋อ
แม่คิงทำกับข้าวขายใช่ไหม
กับข้าว
เออเว้นแต่มีหุงข้าวอ่ะขายดีมากขายดีจนหมดเกลี้ยงท้าววิรูปักษานี่เดี๋ยวมาขออยู่กับแม่คิง
อ๋อตามมา
เออ เออตามมาตอนนี้เขาก็เลยเขาสร้างใช่ไหมเขาสร้างนี้แล้วใช่ไหมเออเขาที่เขาไปกราบไหว้กันนี่แหละ
ครับ
เออตามมาอยู่กับแม่คิง ขายดีมากขายดีจนไม่มีมือจะทำอะแต่ตอนนี้หลวงพ่อเรียกตัวแล้วไงคนเยอะแล้วไม่คิงขายไม่ได้แล้วเนี่ย
<chuckles>
ขายของไม่ได้แล้วเพราะว่า
เออของไม่มีเวลาไปขาย
ต้องตามหลวงพ่อไม่มีเวลา
อ้าวที่เขาบอกว่า
ไม่มีเวลาขายแล้ว วันนั้นมาจากจันทร์มาจากระยองเป็นหนุ่มหน้าตาดีมากเลย
อ่ะ
แล้วคนนี้มาให้หลวงพ่ออาบน้ำมนต์ให้เหมือนถูกของอะ แล้วทีนี้ก็มันก็ขยันมา2
อืม
รอบ 3 รอบคือไม่หายสักทีก็ต้องมา
อืมครับอืม
มันบอกว่ามันตามหา หลวงพ่อมานานแล้ว แล้วมันเห็นใน YouTube ใน
ผีอะนะ อ๋อหมายถึงว่าคนจะ
น้องอะ
คนเนาะ
อ๋อ
เด็กหนุ่ม หน้าตาวัยรุ่นเกินยังว่ามันยังเชื่อของพวกนี้เอา
อ๋อ เออ
มันถูกของมันบอกว่ามันถูกของแล้วหมอไหนดูก็ว่ามันถูกของเหมือนกันทุกคนแต่ไม่สามารถที่จะทำให้มันได้
แก้ไม่ได้
แก้ไม่ได้ แล้วมันมาหาหลวงพ่อมันแก้ได้ไงมันบอกว่ามันแก้ได้มันหาย
อืม
ก็ยังบอกว่าอุ๊ยเด็กหนุ่มหน้าตาดีทำไมมาเชื่อเรื่องพวกนี้
เออ
ที่มาเจอลุงวันเนี้ยแล้วเขาแบบดูมีฐานะเนาะ
อ่ะ
แล้วเขามีดูเหมือนคนมีตังค์มากเลยอะเขามาเชื่อเรื่องพวกนี้ว่าโดนแบบลมเป็นของเป็นลมเป็นอะไรเงี้ย
<laughs> เออเพลมพัดเข้าร่างอะไร
ไม่เขามาเชื่อ เนาะ
เราเชื่อไหม
เชื่อแล้วว่ายังไป
ถ้าเราไม่เจอหลวงพ่อเราจะเชื่อไหม
ใช่ถ้า
ยังปกติเราพื้นฐานเราเป็นคนเชื่ออยู่แล้ว
ไม่เชื่อแล้ว
เออ
ไม่เชื่อถ้าเราไม่เจอหลวงพ่อเราไม่เชื่อ
เป็นคนไม่ เออนะ
อืม
เราไม่เห็นกับตา
ต้องเห็นจริงๆก่อน
เราก็ว่าเราเป็นกรดไหลย้อนเนาะ
<laughs> เอออะ
ใช่ไหม
เออ
เราจะมาเจอเราจะมารู้นี่ว่า เราเป็นธาตุลม แล้วเขาเอาลมเป่าเรามาเป็นคาถา ใช่ไหม
อืม
แล้วเป็นคาถาเป่าเข้ามาเป็นท่องธาตุลมก็เลยไปเจอคาถามันก็เลยเป็นลมที่
<laughs>
ใช่ไหมมันกลายเป็นโรค
เอาออกไป
แกรถมา
เป็นยังไงคะ
ฮะ
เลอตลอดเวลาไหมหรือว่า
เออเนี่ยถ้ามี
เขาบอกว่าเขาเป็นเหมือนกรดไหลย้อนเป็นเหมือนกรดไหลย้อนที่แบบจุกเข้าไปในอก
อืม
หายใจไม่ออก
อะไรเงี้ยหายใจไม่ออกแล้วต้องกินของก็ต้องเหมือนแบบว่าต้องดูแลตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเหมือนแบบพอเจอหลวงพ่อแล้วเขารักษาหายก็พูดเงี้ย
อืม
อ้าวกับประสบการณ์แต่ละคนเนาะก็ฟังเราก็ฟังกันเลยเนาะอ้าวมีด้วยเนี่ย
ครับ อืม
อ้าวฉันเป็นตั้งนานฉันไม่เคยหลวงพ่อเป่า
<laughs> เราเป็นกรดไหลย้อนตั้งนาน
เราเป็นแล้วไม่เคยเนี่ยตอนนี้ก็เป็นไม่เคยไปหาหลวงพ่อเลย
อืม
มาจากไหนที่เขาเล่าอ่ะมาจากนราธิวาสหรือที่ไหน นั่งรถมา4 คนผู้หญิงอ่ะ
เพื่อมาให้เป่ากรดไหลย้อนเนี่ยนะ
มาหาหลวงพ่อ ไม่
อ๋อ
เขาบอกเขาถูกของ
อ๋อบางกอกลาง
กราบบารมีท่าน
อ๋อ
มากราบใช่ไหมพี่ชัยมากราบเนาะ
แล้วดีอ๋อแค่มากราบเฉย
มากราบวันนั้นเจอลุงแกมาจากจันทน์เนาะแกบอกว่าลูกแกนะอยู่นครปฐมแล้วแกขับรถไปลูกสาวขับรถไปจันทน์เพื่อจะพามากราบพระ
ๆอืม อ่า
แล้วหลวงพ่อบอกว่าจะให้ช่วยอะไรไหมโยมไม่ช่วยอะไรหรอกหลวงพ่อผมอยากมากราบ
อืม
พระ เขาเรียกพระอะไรล่ะพระ อะไรนะ
มากราบ
ไม่ใช่ ที่พระปฏิบัติน่ะ ผมยังคิดว่ายังมีอยู่ในโลกนี้อีกไหมพระแบบนี้
อ๋อพระเกจิพระปฏิบัติดี
เออ
พระแบบที่สามารถปัดเป่าอะไรแบบนี้คือทำแบบนี้ได้อะไรเงี้ย
ใช่เหมือนเนี่ยเขาเรียกพระอริยะเมตไตรอะ
อ่า
เออ เขาบอกว่ายังมีอยู่ใช่ไหมเขาบอกว่ายังมีอยู่องค์หนึ่งเขาก็เลยแนะนำให้แกมากราบกันนี่คนเฒ่านะขึ้นรถวีลแชร์นะลูกเขายังอุตส่าห์ขนกันมานะเอาทั้งพ่อทั้งแม่เอา
อืม
มากราบหลวงพ่อแล้วมาถวายเงินพิเศษนะ
อืม
เหมือนคนมีตังค์อะ
เออ มีกระตังแยะ
ใช่เหมือนคนแบบว่าเป็นอาจารย์เขาแล้วแนะนำอะเหมือนอาจารย์เขาที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแนะนำมาอีกทีหนึ่ง
อืม อ่า แนะนำมา อ๋อ
แล้วมีคนเอาคลิปมาให้ดูเนาะคลิปเขามาจากกรุงเทพแล้วเขาเหมือนเอามาให้หลวงพ่อดูนะเหมือนแบบว่าเขาปิดบ้านไว้
อืม อืม อ่า
แล้วเหมือนแบบมีของตามไม่เห็นนะมาในบ้านเขา
อืม
แล้วเหมือนกับ เขาเอา กล้องวงจรปิดใช่ไหม
อ่า
มันเป็นรูปเหมือนในหนังเลยอะควันขึ้นวนอย่างเงี้ย
ควันเหรอ
มันเป็นแบบควันดำๆอะ
เฮ้ย
มันเหมือนของเข้าไปในบ้านอะควันขึ้นเลยเขาแค่คลิปมาให้ดูเนาะ
เออเออ
เขาก็ไปให้ป้าดูไงเพราะว่าป้าอยู่กับหลวงพ่อเนาะเขาก็เอาคลิปมาให้ดูบนขึ้นเลยเป็นทางเหมือนตัวอะไรอะ
อืม
Wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake